สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเรียมจากสวนลุงเลิศวันนี้ ผมจะมาว่าด้วยเรื่องยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อนในระยะใบดาบนะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วหลายๆสวนก็จะอยู่ในแตกยอดในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งแตกยอดแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่หนาวหมดนะครับ ผ่านหนาวนะครับ ผ่านหนาว ผ่านหนาว ผ่านลม ผ่านร้อนมานะครับ แต่ก็ยังไม่ผ่านหน้าแล้งนะครับ นี่ครับ คือเขาเริ่มจะฟื้นต้นนะครับ หลังจากที่ใบร่วงจากหนาวมานะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมีเทคนิคนะครับในการเก็บใบชุดนี้นะครับ เก็บใบชุดนี้ ใบชุดนี้สำคัญยังไงนะครับ ใบชุดนี้จะเป็นกำลังหลักในการพยุงต้นเขาให้ผ่านหน้าร้อนนะครับ ผ่านแล้งไปได้นะครับ ใบชุดนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดเก็บใบไอ้ที่เริ่มปิ่มๆออกมาเนี่ยไม่อยู่เนี่ย จะมีปัญหานะครับ มีปัญหาแน่นอน แล้วก็ใบที่เขาร่วงออกมาเนี่ย เขาก็จะมียอดชดเชยมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ซึ่งมันจะออกทั้งต้นนะครับ ออกทั้งต้นและเปลืองพลังงานมาก ในจังหวะนี้นะครับ น้ำอัดมากกว่าปกติ ปุ๋ยใส่ตัวหน้าสูงๆ ใส่ได้นะครับ จะเป็นเคมี จะเป็นอินทรีย์เคมี หรือจะเป็นปุ๋ยคอกใส่เข้าไปเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องการพลังงาน ต้องการธาตุอาหาร ต้องการสารอาหารนะครับ เพื่อจะมาเสริมสร้างใบที่เขาเสียไป ไม่ว่าจะเป็นยอดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นแขนงนะครับ ตอนนี้เริ่มจะแทงออกมาทั้งต้น ทุกสวนนะครับ ในโซนภาคอีสาน ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ภาคเหนือจะคล้ายๆกันนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการเก็บใบชุดนี้นะครับ อันดับแรก ให้น้ำเยอะๆ สอง ใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงๆ กลางต่ำหลังต่ำนะครับ สาม ส่วนสูตรปุ๋ยเนี่ยแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย แต่ผมแนะนำจะเป็นตัวหน้าสูง กลางต่ำหลังต่ำนะครับ ส่วนท่านใดจะใช้สูตรอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่เป็นไร สาม นะครับ ฉีดยากันเพลี้ยนะครับ กันเพลี้ย กันแมลง กันเชื้อรานะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ลักษณะของใบก็จะออกอยู่ประมาณนี้ ทั้งต้นนะครับนี่ออกเยอะด้วย จะซ่อมแซมส่วนที่ใบที่เสียหายไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ใบตรงเนี้ยเกิดความเสียหายแล้วก็ร่วงไป อาจจะเนื่องด้วยหมดอายุไขหรือว่าโดนเชื้อรากินนะครับ ก็จะเริ่มแทงยอดออกมาเสริมนะครับ และเขาจะเปลืองธาตุอาหารมาก เพราะว่า ทั้งต้นเลยนะครับ โดยภาพรวมๆเนี่ย ยอดเนี่ยแดงทั้งต้นเลย เก็บเพลี้ยให้อยู่นะครับ เก็บแมลงให้ได้ แล้วก็เก็บเชื้อรา นี่ครับ หลายสวนน่าจะอยู่ในระยะเดียวกัน นี่ และไอ้ยอดอ่อนๆตรงเนี้ยนะครับ จะกลายมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวใบก็จะหนาขึ้นนะครับ ใบก็จะหนาขึ้น ส่วนตัวยานะครับ ที่ผมใช้อยู่ที่สวนเดี๋ยวผมจะ เขียนบอกให้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างคลิปกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมจะเห็นเลย นี่คืออาการของเชื้อรานะครับที่เจอ ปีหน้าจะไม่ให้พลาดนะครับ ปีนี้ผมพลาดเพราะว่า ค่อนข้างที่จะขี้กลัวไปนิดนะครับ ฉีดเดือนละครั้งมันไม่พอนะครับ ต้องประมาณสัก เจ็ดถึงสิบวันครั้งหนึ่งซ้ำเลยซ้ำเลยนะครับ เจ็ดวันซ้ำสิบวันซ้ำสำหรับยาเชื้อรานะครับ ในช่วงหน้าหนาวเท่านั้น ส่วนหน้าอื่นก็ปกตินะครับ ปกติตามโดสก็ตามฉลากก็ได้นะครับ เอาตามฉลากที่เขาให้มาเลย เอ่อและและและอีกตัวหนึ่งนะครับ ยาเชื้อรา หลายท่านสอบถามผมมา คุณเนมครับ ยาเชื้อราที่คุณเนมให้มา ทำไมเขาไม่ได้บอกว่าใช้กับทุเรียนเลย ทำไมเขาบอกว่าใช้กับแตงกวา ใช้กับดอกดาวเรือง เอ่อ ตัวเนี้ย เราจะไปเน้นที่ฉลากก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเน้นที่ ตัวธาตุ สารเคมี ชื่อสามัญของเขานะครับ เนื่องด้วยผมคิดว่านะ น่าจะเนื่องด้วยภาษี คิดว่าคิดว่านะครับ ถ้าเกิดบอกว่าใช้ในแตงกวาอาจจะเสียภาษีน้อยกว่า บอกว่าใช้กับพืชผล นะครับ นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะ แต่แต่แต่จริงๆแล้วไม่รู้จะเป็นยังไง ซึ่งมันใช้ได้นะครับ เขาจะเขียนไปบอกว่าใช้กับดอกดาวเรือง ใช้กับปุยฝ้าย ใช้กับ แตงกวา อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันใช้ได้นะครับ ใช้กับทุเรียนเราได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็น อ่า เพลี้ยตัวเดียวกันที่มันมากินเนี่ยแหละครับ เพลี้ยตัวเดียวกัน เชื้อราตัวเดียวกันนี่แหละ นะครับ ยอดอ่อนเก็บให้ได้นะครับ เก็บให้ได้ ให้น้ำเยอะๆ ฉีดเชื้อรา ฉีดเพลี้ย ฉีดแมลงนะครับ ส่วนตัวยาทั้งหมดเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ส่วนแขนงปล่อยไว้ก่อนนะครับ แขนงพวกนี้ที่ออกมาใหม่เนี่ยปล่อยไว้ก่อนนะครับ ให้เขาช่วยพยุงต้นก่อน เหตุผลที่เขาออกแขนงมาเยอะๆอย่างนี้นะครับ ในช่วงที่ผ่านหนาวมาก็ เพราะว่าชดเชยนะครับ ชดเชยใบที่เขาเสียไป นะครับ เพราะว่าใบเนี่ยปกติเคยมีเยอะ ทีนี้ก็ร่วงลงมานะครับ ต้นก็เลยมองว่าต้องสร้างใบขึ้นมา ช่วยแล้วนะครับ แขนงก็เลยจะออกมาเยอะแยะมากมายเลย นะครับ เดี๋ยวรอให้ใบเขาแก่ไปเลยนะครับ แขนงชุดนี้ใบให้ใบเขาแก่แล้วก็เอ่อ เอาไว้ฉีดธาตุอาหารนะครับ ฉีดฮอร์โมน ให้ใบพวกนี้แหละ รับสารอาหารแทนนะครับ เสียงผมคะแม่งคะแม่งต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นหวัด อากาศ หนาวยังไม่หมดนะครับ ถ้าเกิด มองผ่านกล้องน่าจะเห็นหมอกนะครับ ไม่รู้เห็นไหม ขาวๆนั่นคือหมอกนะครับ อยู่ที่ท้ายสวน นี่คือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ หมอกยังไม่ไป นะครับ และ สิ่งที่สำคัญสวนทุเรียนสวนใดที่อยู่ติดกับสวนยางแบบของผมแบบนี้นะครับ ใบยางเริ่มแล้วนะครับ เชื้อกับเชื้อราลงนะครับ เพียบเลย แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเป็นราตัวไหนว่าเป็นเพลี้ยตัวไหน แต่ ตั้งแต่รุ่นพ่อมาและรุ่นคุณปู่นะครับ พูดให้ฟังว่า อ่า มันเพลี้ยกินใบนะครับ แล้วก็รากินใบทำให้ใบเนี่ยเสียหายเป็นจุดๆด่างๆนะครับ กลัวว่าไอ้เจ้าที่กินใบยอดอ่อนๆของต้นยางเนี่ยแหละ มันจะกระโดดมาใส่ทุเรียนเรา เราก็เลยต้องฉีดกันไว้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราฉีดไม่ทันไอ้ใบพวกเนี้ย นะครับ เสียรูปเลยนะครับ เนี่ยใบอ่อนพวกเนี้ยจะเสียรูปทรง จะไม่สวยเลยนะครับ นี้เย็นนี้ผมก็น่าจะได้ฉีดซ้ำอีกแล้ว ทำทุเรียนต้องได้พึ่งสารเคมีบ้างนะครับ พึ่งบ้างในบางโอกาส เราจะไม่ใช้เลยเนี่ยก็ เกรงว่ามันจะไม่ได้ผลเต็มร้อยนะครับ แต่ใช้ยังไงจะปลอดภัยต่อเราและผู้บริโภคนั่นนะครับ คือโจทย์ที่เราต้องแก้ไขนะครับ ไม่ใช่โจทย์ที่เราจะแก้ไขว่า ห้ามใช้สารเคมี แบบนั้นมันจะ เป็นปัญหาต่อ พวกเราเองนะครับ ต่อชาวสวนเอง ส่วนใช้ยังไง ให้เกิดโทษน้อยที่สุดนะครับ ต่อเราและผู้บริโภคนะครับ นั่นแหละคือโจทย์ที่เราจะต้องคิด เนี่ยครับ เชื้อรานะครับ ตอนนี้ ถ้าเกิดมองผ่านกล้องเนี่ยอาจจะเห็นเป็นน้ำค้างเต็มเลย นะครับ นี่คือน้ำค้างเกาะตามใบ เนี่ยครับ รา ราน้ำค้างเกิดอย่างนี้เลย นี่ผมฉีดยาคลุมทัน ถ้าเกิดคลุมไม่ทันนี่จบเลยนะครับ นี่ครับ ก็ยังมี เป็นจุดๆบ้าง เนื่องด้วยผมฉีดน้อยด้วยนะครับ ปีนี้แต่ปีหน้านี่ไม่พลาดนะครับ ปี ปีหน้านี่จัดหนักจัดเต็มเลย เรียนรู้ไปทีละอย่างทีละปีนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนทำทุเรียนมือใหม่ อย่างปีก่อนเรียนรู้เรื่องน้ำ ปีนี้เรียนรู้เรื่อง การป้องกันเชื้อรา โอเคครับ คลิปนี้ผมมาเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับ การดูแลยอดอ่อนนะครับ ในช่วงที่เขากำลังฟื้นต้นแบบนี้ ส่วนตัวยาทั้งหมดนะครับ ตัวยาทั้งหมด เอ่อ จะพิมพ์ไว้ให้ด้านล่าง หรือ ถ้าเกิดใครกดดูไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวโทรมาเลยนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เหมือนกัน ด้านล่างคลิปก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนตัดต่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ล้างหน้าก็เลยยังไม่กล้าออกหน้ากล้องนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ